สวัสดีค่ะพบกับเป็นคี Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี ซัมยัง hot chicken ราเมงซึ่งเราเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงด้วย นะคะ อ้าว สิ่งที่ต้องเตรียมคือกรรไกร ไปค่ะ เราต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกันเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตัดเลย เอาน้ำเปล่าให้หน่อยค่ะ
เจ้า
กำลังรีวิวอยู่
แกะเลยค่ะ แกะได้
แล้วไม่ได้กินข้าวแล้วกันนะนี่
เอาใส่แล้วนะคะ สีอะไรอ่ะ
ไม่ได้กินข้าวแล้วกัน
มันเหมือนสีแดงกับสีดำเลยค่ะ
ไม่ได้
ดูใกล้ๆนะ
เฮ้ยเหมียวเหมียว
โอ้ อย่าให้เหลือนะคะ
เหมียวเหมียว เหมียว ไม่ได้กินข้าวหรือยัง
นี่
นุ่มนิ่ม
มันอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ ก็ขอประทานอภัยด้วย
เชิญเลยค่ะ
มันเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้โห นี่ดูนะคะ ว้าว
นี่หยัง
ก็หมดเลยค่ะ
อาจจะไม่พอหน่อยนะคะ
ผมขอหาอยู่รู้อันนี้เนี่ย มันมากินแต่แกมันกินขนม
หมดแล้ว
จะกินหรือยังค่ะ
เอาแก้วนี้แล้ว
แก้วนั่นแหละ
เอาแก้วนี้ก็ได้ เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ
นี่เหรอ
ใส่ถ้วยใส่จาน
ขอบคุณคุณย่ามากเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องเอากรรไกรตัดนะคะฉีกเลยค่ะ
นี่หยัง ข้าวเหรอฮะ กินก็ กินก็
นะคะ สาหร่ายกับงาเดี๋ยวจะเทใส่มือแล้วให้ดูเลยนะคะ
ลมเนี่ย แล้วไปกินข้าวแล้วไปลมเนอะ กำเดียวบอกินพอแล้ว
ซื้ออย่างเลยกี่บอกซื้ออย่าง
นี่นะคะ
แต่กะ
กินไหมคะ
กินขนมอยู่ไหนเนี่ยเอา
ไอ้เบิร์ดมา
กินไหม
ก่อน
ส่งอ่ะ
น้าเรา
เอากดจีมาลงมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปขี้ไปเหี่ยวก่อนแล้วก็มากิน
อ้าว หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้
เอาเตียว
ดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาเยี่ยวใส่เตียวเนอะไปเยี่ยวไป
เดี๋ยวจะ ค
มาเจ๊
ลุกให้ดูนะคะ
ไปมาห้องเนี่ย
คลุก
เออแมงบงอะ
หลังตู้เย็น
ไปแหละ ที่ไหนห้องน้ำปะ อืม อ่ะ
อุ้ยหนักอะไรมึง เนี่ย มันบุญอะไรอย่างน่ะ
เข้าได้เลย
เราดูทีวีกันนะคะ ก็ขอประทานอภัยด้วยถ้าเสียงดัง ต้องเอาน้ำมาราดหรือเปล่า เพราะว่ามันสีไม่ค่อยแดงเลยนะคะ
ได้ถูก
มันแดงไหมอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าแดงไม่แดงนะคะ กินเลยนะคะ กินเลยนะ เกลี่ยลิ้นก่อน
หมดไป
คือตอนเช้าเรากินไปแล้วนะคะเรากะว่าจะรีวิวตอนเช้านั่นแหละ แต่ว่าไม่ทันแล้วค่ะ ไม่เป็นไร เพราะเราซื้อมาสองซองนะคะ ซัมยาง hot chicken ราเมง
แล้วถุงมันมีไหน
ฮะ
ถุงเครื่องปรุงอ่ะ
เอาทิ้งไปแล้วค่ะ
น่ะซอง50 บาท
นี่ เราซื้อมา 48 บาทนะคะ ที่เซเว่นไลน่านะ
ไปเปรี้ยวก่อน
เออ
มืดจะรับก็อาบนะ
มารีวิวแล้ว
ซองสีแดงมีไหน